สบายดี มื้อนี้มนสิอ่าเฮ็ดอันเผาปลาค่อ หรือว่าเผาปลาช่อน พันเมี่ยงกินเนาะ กะสิ <laughs> สิจับปลาช่อนให้เบิ่งแต่ว่ามันดิ้น <laughs> นี่เลย โอ้โอ้โอ้เด็กเคยมาแล้ว <laughs> ปลาคอตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> กินกินคนเดียวกินตัวเดียวก็พอแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ย ขนาดจับอยู่ถึงโคกได้นี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยขนาดจับถึงโคกได้นี่ กันไปจับอยู่อันอยู่น้ำให้ได้สิจับได้เนาะขนาดจับอยู่ถึงโคก อ่ะโอ้ยที่มาจับป่าเล่นให้เบิ่งอยู่นี่เนาะอันเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปชมนำกันเลยเนาะตอนหมุนตอนหมุนที่อัน ที่เอาไปปิ้งเนาะ โอ้เฮากะ สุกแล้วเนาะมีมีลูกคนมาพร้อม <laughs> เผาลูกคนอันแถมพร้อม ยานยานบ่อิ่มตาใหญ่ก้นทองเนาะ <laughs> สุกแล้วก็เตรียมเอาไปกินเลยบาด โอ้ย อันขี้บัดคือยังสิหักนี่แหละ <laughs> ข้างนี้ก็เกือบไหม้เนาะ <laughs> เกือบไหม้เลย เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่ก่อนเนาะ ใส่จานมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แม่น้ำแจ่วเนาะน้ำแจ่วเฮาสิมาพัน นี่แม่นบักบักเล่นหรือว่าบักมะเขือเทศเนาะ มีข่าตะไคร้ข่า ขิง <laughs> ขิงข่าหัวสิงไคก็มี อันนี้มันข้าวปุ้นเนาะหรือว่าขนมจีนเนาะ อันนี้มันโอ้ยแมงวันมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักผักสลัดเฮา สลัดกรอบ แล้วก็มี นี่แม่นใบ อ่า บ้านมนละเอิญใบใบนางเลิศเนาะ <laughs> ใบนางเลิศหรือว่า ใบคุณเลิศบ่ใบชะพูบ่ เพิ่นเอิ้นจังไดเอิ้นใบชะพูบ่ แต่ว่าบ้านมนเอิ้นใบนางเลิศ แล้วก็มีผักชี ก็มี อ่า หอมป้อม <laughs> หอมป้อมเนาะ บ้านมนเอิ้นว่าหอมป้อมอ่า แล้วก็มีต้นหอม ต้นหอมบัวอยู่กองอยู่ลีอยู่หุ่น <laughs> ລີ້ຢູ່ພຸ້ນ. ອັນຫອມລາບບໍ່ໄດ້ ສັ່ງສັ່ງແມ່ຄ້າວ່າ ອັນ ເອົາ ອັນ ເອົາຜັກຊີ ຫອມບົ່ວ ຫອມປ້ອມໃຫ້ແດ່ ແລ້ວກໍຫອມປ້ອມ ອັນ ແລ້ວ ແລ້ວກໍຫອມລາບນຳວ່າຊັ້ນ. ມັນກໍຄິດວ່າແມ່ນເພິ່ນເອົາໃສ່ຖົງໃຫ້ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍຄິດເອົາເງິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ບັດມາຮອດເຮືອນບໍ່ມີ ກະກິນ ກິນເທົ່າທີ່ມີນີ້ແຫຼະ ຂີ້ຄ້ານກັບໄປຊື້ໃໝ່ເນາະ ກໍບໍ່ໄກປານໃດດອກ ສອງກິໂລ <laughs> ຈາກບ່ອນໄປຊື້ກັບອັນບ້ານຂອງມົນກັບຕະຫຼາດເນາະ ສອງກິໂລ ກໍໄປໄດ້ທຸກມື້ທຸກເຊົ້າທຸກແລງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຄ້ານໄປ. ຕອນນີ້ກໍຫິວເຂົ້າແລ້ວເນາະ ມາກິນນຳກັນເລີຍບາດນີ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີອີກຮອບເດີ ມາກິນນຳກັນເດີບາດນີ້. ວ່າຊິຈັດເວທີແລ້ວ <laughs> ວ່າຊິຈັດເວທີແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍ. <laughs> ມັກໃບອ່ອນໆ ມົນບໍ່ມັກໃບອັນແກ່ເດ້ ມັກກິນໃບອ່ອນໆ. ໂອ້ຍ ອາກາດ ມື້ ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກ. ໃສ່ມືເດີ ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ມື ມັນງ່າຍດີ. <laughs> ມືກໍລ້າງ ລ້າງຫຼາຍຮອບແລ້ວແຫຼະ ລ້າງຈົນລ່ອນແລ້ວແຫຼະເນາະ. ກິນໃສ່ປາກເຈົ້າຂອງດອກ <laughs> ໃສ່ມືນີ້ແຫຼະ. ຫິວເຂົ້າແຮງ ຈົນຊິບ່າຍສາມລະ. ປາຄໍ່ໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ <laughs> ປີ້ງຫາກໍສຸກເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ຮ້ອນໆ ຍັງຮ້ອນໆຢູ່ເລີຍ. ຂະໜາດອັນຈັດເວທີສ່ວນຊິແລ້ວ ປາຍັງຮ້ອນຢູ່ ເພາະວ່າປາກະຫາກໍເຕົາອອກມາເນາະ. ຂ້າງເຮັດໄຟອ່ອນໆ ມັນກໍເລີຍຢາກຕິດໜັງ ຢ້ານເພິ່ນອັນໄໝ້ນອກແລ້ວທາງ ທາງໃນຊິບໍ່ທັນສຸກຫັ້ນນະ. ມັນກໍເລີຍອັນໃສ່ອັນໄຟອ່ອນໆ ມັນກໍເລີຍນານສຸກ ກໍເລີຍຫິວເຂົ້າ. ເອົາ ຄັນຄົນໃສ່ຄົນໃສ່ນີ້ຊິບໍ່ເຕັມອັນ ອ້າປາກຊິບໍ່ອັນນັ້ນພຸ້ນວ່ານີ້ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍດອກເນາະ <laughs> ເກັບໃສ່ເອົາ. ນ້ຳແຈ່ວ ນ້ຳແຈ່ວຫວດ. ມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ. ເຮົາກິນຈັ່ງໃດມາຄືໃຫຍ່ແທ້ ຊິລົມປາກວ່ານີ້. <laughs> ຂັ້ນຕອນອັນເອົາຜັກໃສ່ປາກກໍຊິເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດີ ເຕັມປາກ.
กินพันปลานี่ความผู้ดีบ่มีเลยเด้อ <laughs> คือไปกินแบบผู้ดีบ่ได้ดอก ตักใส่อีกก่อน ต้องกินคำใหญ่ๆเลย เสียที่บ่มีหอมลาบเด้อแม่ค้าก็ได้ แม่ค้าผัดบ่แม่นอันแม่ค้าแท้หั่นนะ อันเพิ่นมาเฝ้า เพิ่นมาเฝ้าร้านให้ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นไปธุระ สาเหตุหั่นนะ <laughs> สาเหตุที่อันเพิ่นขายของบ่อัน ลืมใส่ปลาแล้ว <laughs> ขายของที่เพิ่นอันบ่เอาของให้ครบหั่นน่ะ เพิ่น เพิ่นเป็นแม่ค้าจำเป็น อันเจ้าของหันว่าสิปลูกยังพอได้ปลูกปะนี้ หากก็สันหากก็เสียหญ้า สิลงสวนหากก็ <laughs> เพิ่นเพิ่นจนได้ขายแล้วโตหันยังพอได้ปลูกปะนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิเฮ็ดคลิปอันไปเสียหญ้าสวนละบัดนี้ ปลูกพอได้กินเนาะโอ้ย สิบ่โดดออกปะนี้ อืมฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้เหือก็ย้อย เหือก็ไหล ลืมเอาอันกระดาษเช็ดชู่มาบัดนี้ อันข้าวปุ้น ปุ้นเส้นน้อย นุ่มดีเด้ เป็นข้าวปุ้นแห้งน่ะ เอามา ลวกเอา จักลืมใส่หยังฟางแต่เว้าจักใส่หยังแด่ <laughs> ລືມແລ້ວກໍເກັບໃສ່ປາກທີຫຼັງກໍໄດ້ດອກເນາະ. ໂອ້ຍ ຕົກ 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 ຕົກ. ກິນໄປ ກິນໄປຈັກຄຳແລ້ວ ສອງຄຳ. <laughs> ນ້ຳແຈ່ວລາດ ເອົາໃສ່ຫຼາຍແລ້ວກະຄຳໃຫຍ່ໂພດ ຈົນຊິບໍ່ລົມປາກ. <laughs> ໂອ້ຍ ລືມເອົາເຈ້ຍເຊັດຊູມາ. ໂອ້ຍ ເດັກນ້ອຍໄຫ້. ໄປເອົາອັນກະດາດມາແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ຮ້ອນຫຼາຍ. ໄປເອົາກະດາດມາແລ້ວ. ອັນນີ້ບັກແຂງນ້ອຍ ຫຼືວ່າບັກສົ້ມເຂືອຫວານເນາະ ແຕ່ມາໄວ້ກິນແກ້ເຜັດ ຫຼືວ່າຊິຕື່ມເຜັດບໍ? ເຜັດ. ເອົ້າ ອັນນີ້ຄືຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ຫຼົງໜ້າຫຼົງຫຼັງລະ. ເຜັດນຳແຈ່ວ. ນ້ຳແຈ່ວເຜັດເຜັດ. ເອົ້າ ໂດດອອກ. ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຄົບດອກ ຄຳໃຫຍ່ໂພດເນາະ. <laughs> ກັດໃສ່ເອົາ.
แซ่บ เหื่อย่อย เหื่อย่อยแล้ว จักสิเอาหยังใส่ ลงหน้าลงหลังละ ขนาดบ่หลายอย่างเด้อนี่ ปลาค่อธรรมชาติ บ่แม่นปลาค่อเลี้ยงเด้ ปลาค่อธรรมชาติ ลูกชายไปแกล้งเบ็ดเอา ไปซีดเบ็ดเอา อยู่นำหนอง ใส่ครบหรือยังนี่ <laughs> บ่เฮ็ดคำใหญ่ดอกมันใหญ่โพด มันบ่ลงปาก <laughs> ฮ้อนหลายผมก็เอาขึ้นเบิด ผมก็ม้วนขึ้นเบิดฮ้อน สวยบ่ได้ดอก สวยเกินไปละ สวยไกลสิค่ำละบ่ต้องสวยมันละ กินอยู่นอกบ้าน แมงวันหลาย น้อยๆ อีกคำหนึ่งก่อน เนื้อปลา เน้นๆ มันที่คำใหญ่โพด ซาวน้ำปลาร้ากระแซบเลยนี่ ข้าวปุ้นอันนุ่มๆนี่ เส้นน้อยๆอ่อนๆนุ่มๆจักใส่ครบหรือยัง ลืม <laughs> ลืมใส่ผักชีเนาะบ่ได้กินผักชี ຍາວເກີນໄປແລ້ວ ຄລິບນີ້ກໍໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາກິນ. <laughs> ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີ້ ຂອບຄຸນທຸກເລີຟທຸກໄລ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຂອບຄຸນ เอฟ ซี ที่น่ารัก ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ຄລິບນີ້ກໍໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ບາຍບາຍ.